สวัสดีค่ะม่วนใจ๋ชาแนลนะคะ วันนี้เราอยู่ร้านลูกชิ้นทอดพี่อ้อยนะคะ อยู่ตรงข้ามกับ
วัดเกาะ
วัดเกาะค่ะ ตรงข้ามเลย อันนี้พี่อ้อยค่ะ พี่อ้อยคะ มีอะไรบ้างคะลูกชิ้น
ค่ะ ลูกชิ้นของเรานะคะ ก็จะมีเป็นไส้กรอกชีสนะคะ เนื้อแน่นค่ะ ชีสแน่นๆใช่ค่ะ
นี่ไส้กรอกชีสเนื้อแน่นๆ
แล้วก็แหนมหมูสไลด์นะคะ แล้วก็เป็นหอยจ้อ แล้วก็เป็นลูกชิ้นหมู
ถ้าไส้กรอกชีสของพี่อ้อยนี่จะไม้ละ10 นอกนั้นที่พี่อ้อยบอกมาไม้ละ 6 หมดเลยนี่มีไส้กรอกฮอทดอกสาลาย
ใช่ค่ะ ไม้ละ6 บาทหมดเลยค่ะ ใช่ ค่ะ นะคะเต้าหู้หมู
เต้าหู้หมู ลูกชิ้น
ปลายาลับปี้
ปลา
ค่ะ
อะไรลูกชิ้นอะไรนะ
ปลาลับปี้
อ๋อปลาลับบี้
ค่ะ
อันนี้เลยน้ำจิ้มพี่อ้อยมีอะไรบ้างน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนะคะ ก็จะมี3สูตรเป็นสูตรที่เราทำเองนะคะ เป็นน้ำจิ้มมะขาม
น้ำจิ้มมะขามสูตรโบราณมี3สูตรนะคะพี่อ้อย
สูตรโบราณ ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเป็นสูตรมะนาว
สูตรมะนาว
นะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำจิ้มบ๊วย
น้ำจิ้มบ๊วย
ใช่ค่ะ
ร้านพี่อ้อยทีเด็ดคือมี 3น้ำจิ้มให้เลือกเอาสูตรอันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ โบราณค่ะ
โบราณรสชาติเป็นยังไงพี่อ้อยเผ็ดเข้มข้น
เผ็ดเข้มข้น ค่ะ ค่ะ
อันตัวนี้
อันนี้จะออกเปรี้ยวนิดนึงแต่เปรี้ยวไม่มาก
ออกเปรี้ยวเพราะว่าเปรี้ยวของรสชาติมะนาว
ค่ะ มะนาวใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือ
ใช้มะนาวแท้นะคะ
เป็นบ๊วยออกกินแบบหวานๆใช่ไหม
บ๊วย ค่ะ หวานๆนิดนึง
มาอยู่ด้านในสั่ง
แล้วก็จะมีรวมแตงกวาให้ด้วยนะคะ
นี่แตงกวานี่นะโอเค
ค่ะ
ไปสั่งข้างในกันดีกว่าให้พี่อ้อย
ค่ะ
ทอดให้เลย พี่อ้อยขายกี่โมงเริ่มกี่โมง
11 โมงค่ะ ถึงประมาณ6 โมงครึ่งค่ะ
6 โมง 6 โมงเย็น
ค่ะ
ฟังเสียง ซูซ่า
ที่นี่ขาวแดงจะขายดีที่สุด
ขาวแดงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่อ้อยขาวแดงขายยังไง
14 ลูก 20 ค่ะ
14 ลูก 20นะคะ
ค่ะ กรอบ
แล้วก็คือจะกินกรอบแบบไหนบอกพี่อ้อยได้เลยพี่อ้อย
ค่ะ บอกได้เลยค่ะแม่ค้าจัดให้ค่ะ
จัดไปจัดให้ เจอพี่อ้อยได้แต่11 โมงถึง6 โมงเย็น6 โมงครึ่งอะค่ะ6 โมงเย็น6 โมงครึ่ง กลิ่นเริ่มหอมแล้ว พี่อ้อยส่วนมากคนมาซื้อลูกค้ามาซื้อมากินนี่หรือกลับบ้าน
ซื้อกลับบ้านค่ะ
ซื้อกลับบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะกินหลายๆคนอร่อยกว่าเนอะ
ใช่ค่ะ
คนละคำสองคำ อันนี้สุกแล้วนะพี่อ้อย อันนั้นอะไรเต๋า
ชีส
ชีส
สาหร่าย ชีสที่นี่นะคะแน่น
ร้อนเหมือนกันนะพี่อ้อย
ค่ะ ระวังกระเด็นนะคะขาวแดง
<laughs> ปุ๊บวับปุ๊บวับเลย นี่พี่อ้อยตักน้ำจิ้มให้ พี่โอกับพี่อ้อยเป็นพี่น้องกันนะ
พี่น้องกันค่ะ
ตอนเช้าจะเป็นพี่โอก่อน
ใช่ค่ะกาแฟ
ตอน 11 โมงเป็นพี่อ้อย
ใช่จ้ะ ไม่มีวันหยุดจ้ะ
พี่โอ พี่อ้อยน้องแอน
น้ำจิ้มบ๊วยจะหอมมาก
แล้วก็บวย
เคี่ยวจนหอม
นี่ มันมีบ๊วยกับอะไรบ๊วยกับกระเทียมใช่ไหมพี่อ้อย
บ๊วยกับกระเทียมเคี่ยวค่ะ
ความอร่อยของลูกชิ้นทอดคือ1ลูกชิ้นมีคุณภาพกับน้ำจิ้มรสเด็ด
ค่ะ
ทอด
เด็ดแน่นอน
ร้อน
ค่ะ
ๆนะคะ2น้ำจิ้ม มี3น้ำจิ้ม แต่นี้เอา2มีชีสไม้12นะคะแล้วก็นอกนั้นไม้
ชีส10 บาทค่ะ
เอาชีส10 บาทค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นอกนั้นไม้ละ6 บาท
6 บาทหมดเลยค่ะ
แตงแพงทำไงพี่อ้อย เอาใช้กระหล่ำทั้งมัน
ก็ช่างมัน ส่วนใหญ่ไม่แพงหรอกเพราะว่ามาจากสวนเราเอง
อ้อยเขามาเสิร์ฟให้มีแตงนะคะ มีแตงกับมีลูกชิ้น ค่ะขาวแดงค่ะพี่อ้อยกำลังคนอยู่ เขาสั่งกรอบเอาไว้
กลมๆ กรอบๆ
ขาวแดง12 ลูก 20 14 ลูก20
14 ค่ะ
คือไม่มีลดหรือก็เพิ่มประมาณเนี้ย
<laughs> เรียบร้อยนะคะ
นี่นะคะเรียบร้อยค่ะนี่รับจากพี่อ้อยมานะคะลูกชิ้นร้านพี่อ้อยนะนี่มีผักของพี่อ้อยนี่ลูกชิ้นร้านพี่อ้อย
ค่ะ ค่ะ
นี่นะ ยิ้มแย้มสู้ตายนะ
สู้ตายค่ะ ค่ะ
สู้แล้วรอด
<laughs>
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะม่วนใจ๋ ชาแนลค่ะสวัสดีค่ะ